สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรามา Unbox Chanel นะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะว่ามีอะไรก็ช่วงนี้นะ Chanel ก็จะมีตัวของ special นิดนึงนะแทนแทนแทนนี่นะครับ ตัวกล่องเนี่ยก็จะได้เป็นโบที่เป็นตัวเพชรนะครับ นี่จะได้กล่องที่เป็นโบที่เป็นตัวเพชรนิดนึงแล้ว อันนี้คือธีมตรุษจีนนะครับของ Chanel ซึ่งเมื่อปีที่แล้วก็เคยได้มาแล้วนะ แล้วก็เราก็จะเก็บเอาไว้เป็นคอลเลกชันนะ เดี๋ยวเรามา unbox กันนะครับว่าข้างในนี้คืออะไรนะครับ เราทำตามธรรมเนียมกันนะครับ มันต้องเคาะกล่องนะ แต่พอดีกล่องน้องเขาเล็กนะ อ่านี่ อ่ะ เดี๋ยวมาแกะกันพร้อมกันนะครับว่าข้างในเขาคืออะไรนะครับ แทนแทนแทนนะครับ ก็ค่อยๆห่อแกะอย่างประณีตบรรจงนะ วันนี้ก็มาอยู่ที่บ้านเดลต้านะครับ เออวันนี้วันศุกร์นะ ก็มานอนที่บ้านใหม่นะครับ มีเวลาหน่อย เดี๋ยวจะเล่าดราม่าของของอันนี้ให้ฟังนะครับ แล้วจะได้รู้ว่าฤทธิ์เดชของ เอส เอ Chanel นะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ อ่านี่ อันนี้เราก็เก็บนะครับ ในนี้เราก็มาแกะกล่องกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะ แทนแทนแทนนะดูพร้อมกันนะครับ เขาก็จะมีกล่องแบบแข็งเอาไว้ให้เก็บนะ เวลาบางทีเปลี่ยนนะ แล้วก็จะมีตัว อันนี้คือของนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวการ์ดนะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการ์ดแบบ care book นะครับ เราแต่เราก็ไม่ค่อยสนใจเราแค่เก็บเอาไว้นะ เสร็จแล้วอ้อมี Chanel ก็จะมีใบเสร็จนะครับ เนี่ย เป็นใบเสร็จของ Chanel นะ แล้วก็มีกล่องให้ เดี๋ยวเราก็จะพับเก็บเอาไว้ อืม แล้วก็ของก็คือแทนแทนแทน card holder นะครับ ของ Chanel นะ ซึ่งจะเป็น card holder ที่เป็นรุ่นคลาสสิก ทำไมถึงซื้ออันนี้นะครับ อย่างแรกก็คือฟังก์ชันการใช้งานนะครับ ตัวหน้าตาเขาเนี่ย จริงๆแล้วมันคือหน้าตาเหมือนกระเป๋าตัว Classic Flap นะครับ แต่เป็นการย่อขนาดนะ เนี่ยมี Smiley Pocket แล้วก็สามารถเปิดข้างในเป็นสีเบอร์กันดี้นะ น้องคือ Classic Flap นั่นแหละนะ แล้วก็ตรงนี้ก็มีกระดุมนะครับ อืม Make in France นะครับ แล้วก็ สิ่งที่เราซื้อมาเนี่ย ราคาของใบนี้คือ สองหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ซึ่งถ้าใครไปดูใน ตัว card holder หรือตัวมันจะมีก่อน card holder ก่อน wallet หลังจาก card holder ที่ใหญ่กว่านั้นมันก็จะเป็นคล้ายๆ wallet ที่กึ่งๆเป็น wallet เล็กที่เป็นมี card holder ที่ใหญ่หน่อยนะ มันจะราคาปาเข้าไปประมาณ สามหมื่น กลางๆนะ อันนี้เนี่ยเป็นเรียกว่ากลุ่มราคาที่ค่อนข้างถูกนะของ Chanel นะครับ ซึ่งดราม่าก็คือ เราไปเลือกที่ช็อปนะที่สาขา Central Embassy ซึ่ง เอส เอ Chanel เราไม่รู้ว่าเป็นที่ตัวบุคคลหรือว่าเป็นที่ตัวเขา training มานะ แต่ <coughs> เราซื้อของ Chanel มาประมาณ สาม ชิ้นแล้วนะครับ มี เอ่อ ตัว Wallet on Chain นะ ซึ่งก็ซื้อที่สาขา Central Embassy มีตัว Mini Flap นะครับ ไซส์เก้า ซึ่งก็ซื้อที่สาขา Central Embassy นะ อ้อ Wallet on Chain ซื้อที่สาขาสยามพารากอน ทุกครั้งที่ซื้อเนี่ย ซื้อในเมืองไทยนะครับ แล้วก็จะขอไลน์ เอส เอ เอาไว้ ซึ่ง เอส เอ ไม่ว่าจะเป็นที่พารากอน หรือว่าที่ Central Embassy นะ ไม่เคยตอบไลน์ บางทีอ่านแต่ก็ตอบบ้าง แล้วแต่อารมณ์ บางทีอ่านแล้วก็รอไปประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วถึงจะตอบค่ะ รับทราบค่ะ ทั้งๆที่บางทีเราก็ถามว่าเออเราอยากได้กระเป๋า รุ่นนี้รุ่นนี้มีมาบ้างไหมจะมีความหวังหรือเปล่า ค่ะ ดูให้อยู่ค่ะ ในขณะที่บางทีอ้าวเราเห็นคนที่ลูกค้าที่สาขาอื่น ได้ ทีนี้ เราก็เดาว่าอาจจะเป็นเพราะว่าบังเอิญจังหวะลูกค้าท่านนั้น เกิดเขาอาจจะดวงเฮงเข้ามาแล้วมีของพอดี แต่ก็มันก็มีหลายคนแล้วที่กระเป๋าอะไรต่างๆเนี่ยเขาได้มาแล้วเขาก็เอามาโชว์ว่านี่ได้ที่สาขาที่ไทยนะอะไรเงี้ย แต่ เอส เอ ที่เราถาม สามสี่ คนเรามี เอส เอ ที่เราขอคอนแทคเอาไว้เนี่ยประมาณ สามสี่ คนนะ เขาจะบอกว่าไม่มีของ ซึ่งก็งงว่า เราจะซื้อของ แต่เขาจะชอบพูดว่าไม่มีของ เหมือนจะอยากท้าทายให้ฉันน่ะไปที่สาขา ฉันเลยเริ่มที่สิ่งนี้นะครับ ถามก่อนว่ามีของไหม ตอบเลยไม่มี ไม่มีค่ะ ไม่มีเข้ามาเลยค่ะ แต่ก็สงสัยว่า ทำไม ในกลุ่มตัวแม่ป้ายยาแบรนด์เนมอะไรพวกเนี้ยเขาถึง มีกันได้นะครับ เราก็เลยช่วงกลางวันเราก็อยากรู้เราก็เลยเดินเข้าไปที่สาขา แล้วเราก็ตั้งใจว่าถ้ามันมีรุ่นนี้และสีดำอะไรบักทอง นี่บักทอง จะซื้อ เพราะราคามันก็ประมาณ สองหมื่น กว่า จะซื้อเอามาใส่บัตรที่กระเป๋าน้องไส้งอนนี่แหละ มันเป็นคู่แข่งกันนะ แต่ฉันจะเอามาใส่น้องไส้งอนฉันนี่แหละ อ่ะ ทีนี้ พอเข้าไปใช่ไหมครับ มีดราม่ายังไม่จบนะครับ มีวางเรียงนะครับ มีกระเป๋าเชฟแบบนี้นะครับ เดี๋ยวอาจจะอินเสิร์ตรูปให้หลังจากคลิปนี้นะครับ แต่เป็นสีขาว ซึ่งใครๆก็รู้ว่าสีขาวเนี่ย มันจะดูดสีเลอะง่ายเห็นชัดแจ๋วเลยนะครับ ใครจะกล้าใช้นะครับ ก็เลยบอกว่าผมชอบรุ่นนี้นะครับ แต่เป็นสีดำไม่ทราบว่ามีไหม เอส เอ บอกเลยไม่มี รบกวนลูกค้าดูรุ่นอื่น แล้วฉันก็ดูรุ่นอื่น แอบดูราคาในป้าย สามหมื่นสี่ ซึ่งไม่ใช่ละ คือจะเอามากระเป๋ามาแค่ใส่บัตรเฉยๆ ไม่ใช่จะเอากระเป๋าตังค์ กระเป๋าตังค์คือมีแล้ว มีแล้วนะจ๊ะ แต่คุณ เอส เอ นี่เธอแบบ no care no สน นี่กระเป๋าตังค์อันนี้ก็ซื้อมาจากญี่ปุ่นนะครับ ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน นะ ซึ่งมันก็เป็นกระเป๋าแบบพับสามนะ เดี๋ยวนี้ต้อง เมื่อก่อนจะใช้กระเป๋า long wallet แต่เดี๋ยวนี้ต้องใช้กระเป๋าพับ เพราะว่าไม่งั้นจะใส่กระเป๋านี่ไม่ได้ อันนี้ก็ ก็ของ Chanel นะ เป็นสีเออเบจนะ ไม่ใช่คาราเมล คาราเมลจะเข้มกว่านี้ แต่ว่าเป็น คอลเลกชัน limited edition ที่ เออเหลือใบสุดท้ายที่โตเกียวนะ คือไส้ในเขาจะเป็นแบบ เป็นลายๆอย่างนี้นะ แล้วก็เป็นพับๆได้ สามตอน แล้วก็มีกระเป๋าใส่เหรียญนะครับ ซ่อนอยู่ข้างในนะ เราก็เอาไว้เหรียญจ่ายค่าแท็กซี่นะครับ เป็น Collection Cruise สองพันยี่สิบสี่ นะครับ แต่นางไม่ นางก็บอกนางไม่มี แล้วก็ พอเรายืนยันว่า งั้นเรายังไม่เอาแล้วกัน เพราะเราอยากได้รุ่นนี้แต่สีดำ นางก็พูดว่า let me check again หายไปอีกแป๊บหนึ่ง แล้วก็บอกว่า เออ พอดีมีลูกค้าลองอยู่ค่ะ เดี๋ยวถ้ายังไงต้องรอคุณลูกค้าท่านนั้นปฏิเสธก่อนนะคะ เพราะว่าเขาจะได้ priority ก่อน เพราะเขาเอามาดูก่อน โอเค อันนี้เข้าใจได้ แต่ยูควรจะบอกเรื่องนี้ก่อนไหม คือถ้าฉันบ้าบอ หน้ามืดตามัวไปเอาอีที่มึง โทษนะครับ อ่ะ อีที่คุณเอามาเสนอ มันก็ต้องจ่ายเงินเพิ่มอีกหมื่นนึงนะครับ แล้วทั้งๆที่เรามีกระเป๋า wallet อยู่แล้วนะครับ แล้วเราก็จะมีกระเป๋าใส่บัตรอีกใบหนึ่งของโกยาร์ดอยู่แล้วนะครับ จะพกกระเป๋าตังค์อีกใบที่สามทำไมนะคะ คือเราจะเอาแค่กระเป๋า เออ ใส่บัตรอีกสักอันหนึ่งนะครับ ที่มันมีช่องที่แบบใหญ่ๆ ที่บางทีแบบเราไปแล้วเราเก็บใบเสร็จเอามาลงบัญชีอ่ะ ไม่ใช่ว่าจะใส่บัตรอะไรมากมายคอบ้าบอคอแตกขนาดนั้นนะครับ เราก็เลยยืนยันว่าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร นี่ทั้งช็อป Chanel ที่เซ็นทรัลเอมบาสซีมีลูกค้าอยู่สองคนคือผมนะครับ กับผู้หญิงจีนอีกคนหนึ่งซึ่งนางไม่ได้ดูกระเป๋า wallet อันนี้นะครับ นางมาดูพวก